โอ้ย ปวดท้องจะตายอยู่แล้วอะ
เป็นไรวะเพื่อน
ปวดท้องอะดิไม่น่าสั่งให้เขาใส่พริกในส้มตำเยอะเลย
ทำไมไม่สั่งเผ็ดปกติอะ
ก็มันไม่แซ่บอะ
เป็นไงอร่อยไหม
อืมอร่อยอะไม่เผ็ดรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ไม่รสจัดด้วย
รู้เปล่าการกินอาหารที่ดีอะต้องพอเหมาะแล้วก็ไม่จัดเกินไปส่งผลดีต่อร่างกายด้วยนะ
โห
และเนี่ย sdg อ่ะ ข้อ3อ่ะเขาส่งเสริมสุขภาพด้านการกินการกินที่ดีอ่ะลดความเสี่ยงของโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะ
โห งั้นต่อไปเราต้องกินแต่พอดีละ
แล้วถ้าอยากเสริมไปอีกอ่ะก็ต้องออกกำลังกายควบคู่ด้วยนะทั้งกินดีสุขภาพดีกินอาหารที่ดีดีแน่นอน
ได้เลยแต่ว่าตอนนี้ขอตัวก่อนนะขอไปห้องพยาบาลก่อน
เออเดี๋ยวพาไปด้วย